สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องลุงล่าพาชมวันนี้ เราก็จะพาไปทุ่งนานะครับ เอาซาเล้งนี่ละไป เราก็จะปัก แคมป์กันนะครับ เพื่อการ อยู่รอดในทุ่งนานะครับ เอาแบบง่ายๆ มีผ้าใบผืนหนึ่งเราก็ สำเร็จเราก็ทำกันเลยนะครับ
นี่เก็บภาพให้ชมนะครับ ก็ เป็นนั้นว่าปักแคมป์สำเร็จ เพิ่งมาถึงครับก็ทำ ที่พักก่อน เพราะแดดแรงมาก นี่ก็จะมา งานเราก็หญ้ามาซ้ำสักหน่อยเพราะว่าเอาถังมาหมด นี่ครับทางเข้า ตรงก็ตรง ก็จะสีสันตั้งแต่ทางเข้านี่แหละ เพื่อ ง่าย รถเรานี่ก็ส่งมากเลย กลางร่มได้แล้ว ติดปีก ครับ ติดปีกแล้วครับ แคมป์ชั่วคราวง่ายๆครับ สึกจะโป่งมากเลยคน ตั้งเป็น รถ ลมร่องมาแรงมากเลย นี่เราก็เอาอุปกรณ์ มาครบครัน มีที่นอนเฝ้าขับรถของเราครับ ต้องขวางมากเลย ถังยากับเครื่องซักผ้า มาครบครับ มี วันนี้มีของกิน เดี๋ยวเราก็ ปักแคมป์ให้ดูนะครับว่าเรามีอะไรมากินบ้าง ตรงนี้ก็จะมีครับ ง่ายๆนะครับ เราก็ เรามี บรรยากาศนะครับนี่ครับกาแล้ว ก็แข็งมากนะ เป็นกระป๋อง นี่ไงเตาแก๊สเรา แน่นอนมากเลยเพราะว่า เห็นนะเปิดดู เป็นแบบ ง่ายๆครับ เตาน้อยๆนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมแกะให้ดู ที่ใส่อยู่ด้านในเนาะ นี่ไง ตอนนี้เรา กางปีกมันออกก่อน กางปีกมันออกกางขามันออกนี่ ได้แล้วปากแก๊ส จับข้างเดียวไม่ถนัดครับต้อง เดี๋ยวเราก็ใส่แก๊สกระป๋องอย่างนี้นะครับมีสายต่อไปไกลหน่อยเพราะว่ารุ่น ผมไม่ชอบ แบบที่มันติด กระป๋องกับตัวเตาครับชอบแยกนี่ครับ มันไกลความร้อนหน่อย
ก็ดูการประกอบนะครับมัน
นี่ก็ ดูดิ
ผมก็ดูที่เสบียงอาหาร
มีอะไรไหมข้างใน
ก็คงไม่ยาก
เปิดมาแล้ว มีฝาหม้ออยู่ ไม่ถนัดครับเดี๋ยว ครบเขาอยู่ในนี้ กาน้ำร้อน โอ้ เจ๋งมากเลยครับ ฝากาลีอะไรให้อีก น้ำร้อน ไอ้ขามันเป็นอะไร ไม่ดี นี่ไง กาแฟก็มา แกกระป๋อง มาม่าเพียบ หุงข้าวไหมล่ะ มีแล้วหม้อเนี่ย แกะไอ้ดูสักหน่อยแป๊บนึง
ประหยัดเนื้อที่ เอาแล้วก็หลังจากดูเครื่องครัวเสร็จแล้วก็ มาชมรูปลักษณ์ที่แท้จริงของ
ให้ดูว่า
เต็นท์ที่เรากางแบบนี้นะครับ
จะได้
ไม้สองอันทำคานมันก็ดึงนะมัน
บ้าน หลังคา
แบบง่ายครับ จะสวยนะครับเท่กระทัดรัด
เย็นดี
ผมออกแบบเองนะ ทำเองโดยทันทีไม่มีรูปแบบ นี่ ที่แน่
นะครับ
ปิกนิกสนามดีจังครับ
ไปไหนก็
ใช้ซาเล้งองค์ประกอบ
สูง
ใช่ไหมนี่ลูกน้องครับนอนสบาย นี่ ก็แก๊กก็แก๊ก แหม ครบครับ หัวไห เครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำยาฆ่าหญ้ามีพร้อมหมดนะครับผมว่ามาจากงานนะครับ นี่คือเทคนิคการ
โอเค
เอาตัวรอดแถวทุ่งนานะครับ นี่ เราไม่มีครัวมา ก็อย่างยาก เราจึงต้องทำงานให้มันเรียบร้อย นี่ทำมาครบชุดอย่างนี้ ครับนี่ก็คือการปักแคมป์ของผม เพื่อทำงานในทุ่งนานะครับ ปกติก็ ไม่ค่อยมีต้นไม้ก็ต้องทำแคมป์นะครับ นี่คือการเอาชีวิตรอดที่ทุ่งนาของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ดำเนินโดยการมาให้ดู ว่า การทำแบบนี้ก็อยู่อาศัยได้ ไม่ต้อง มีต้นไม้เราก็อยู่ได้ครับ พร้อมรถซาเล้งเราครับ ขอขอบคุณครับที่ผู้ติดตามช่องลุงล่าพาชมในคลิปนี้นะครับ ช่วงโอกาสนี้ลุงล่าก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงล่าเป็นกำลังใจละกัน ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับ